อืม อ่ะ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะจ้าพานัว Channel ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินข้าวกับต้มปลาค่ะ กินต้มปลานิลค่ะพี่น้องค่ะกับแจ่วค่ะ แจ่ว แจ่วบักพริกแห้งค่ะพี่น้องค่ะผักกับบักแตงโอ้ยผักกับบักกันเขือค่ะพี่น้องค่ะ บักเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวสองห่อ ได้ข้าวเหนียวมากค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะมากินนำกันเด้อค่ะต้มปลานิลค่ะพี่น้องค่ะ อืม บักทั่วกับแบบบักทั่วแบบ บักทั่วแบบเขาเจ้าปลูกอะไรนะ เก็บมาใหม่ๆสดๆเลยค่ะ อืม อืม ปลานิล อืม เข้าท่าปลาเลือกค่ะพี่น้องค่ะอืม อืม อืม ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม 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 ปลาสดสดค่ะอืม ปลาสดแห้ง อืม เนื้อเนื้อเนื้อเขาจะหวานหวานค่ะ เนื้อหวานเพราะว่าเป็นปลานิลสดๆเนาะค่ะ อืม อืม แซ่บ อืม คำเขาใหญ่ๆเลยค่ะ อืม สิมีกลางดึงกลางออกน้ำเนาะค่ะ ต้มปลาบ่คาวค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ แซ่บเลยล่ะค่ะต้มปลานิล ต้มแบบ ต้มแบบดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลางคนเขาเจ้าสิต้มบ่มันมันคาวเนาะค่ะพี่น้องอืม ห่อที่สอง บางคนเขาจะเอาต้องเอาเอาต้องเอาอัน ขี้น้ำดำของเขาออกมองงาทองน้ำดำมาพี่น้องต้องเอาออกให้เบิดเลย มันจังบ่ขมมันจังบ่คาวอืม อืม แซ่บ มองท้องของเขานี่ต้อง เอาออกให้เบิดเลยค่ะพี่น้อง มันจังบ่มีกลิ่นคาว แต่จะเหลือบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าที่เหลือคือแบบว่าเฮาขูดออกบ่เบิด อืม แต่ว่าบ่เป็นหยังจ้ะ บ่มีกลิ่นคาวค่ะเพราะว่าเฮาขูดอันที่เหมือกเหมือกของเขาออกเบิดแล้วค่ะอืม มีมองท้องมองหน้าท้องของเขา มองหน้าท้องมองดำๆค่ะ นี่อันนี้คือหน่อยขูดออกหมดแล้วค่ะ ก็สิเหลือแบบว่าเป็นหนังแบบขูดออกบ่เบิดค่ะ สำคัญคือตรงนี้แหละค่ะ ที่เฮ็ดให้ปลาคาวที่เฮ็ดให้ปลาขม อืม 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 อร่อย อืม ข้าวเหนียวห่อเหมือนไง เอามาสองห่อ เมื่อวันก่อนว่าหน่อยซื้ออยู่ตลาดเขาจะขายถุงถุงละ ห้าสิบหรือหกสิบบาทจำไม่ได้ ต้มต้มปลานิล ทั้งขมทั้งคาวค่ะพี่น้อง ก็กินไม่ได้เลย อันนี้หน่อยต้มก่อนสิเอามาต้มคือล้างน้ำเกลือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ล้างล้างน้ำเกลืออย่างสะอาดเลยค่ะ เดี๋ยวคำใหญ่ๆ อืม อืม เกลือนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะเกลือ บ่ต้องปั่นเลยค่ะ โงยเอา อืม อืม อืมค่ะ แซ่บแฮง อืม อืม หอมผักบัวผักซี่ผักหอมผัก ผักเคียงเคียงของเขา เอาละค่ะคลิปนี้นะจ้าต้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ